สวัสดีชาวไทยที่ชอบใจในการเล่น Roblox ทุกๆท่านกันด้วยนะผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map Driving Empire หรือว่า DE นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนาะก็จะมาบอก รถที่เป็นม้ามืดคันหนึ่งนะผมในราคาที่ ไม่เกินเอื้อมสักเท่าไหร่ถ้าเราขยันฟาร์มเนาะโอเค เป็นรถอะไรนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไป Come on guys ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DE อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รถที่ผมมาแนะนำเนี่ย นั่นก็คือคันนี้เลยนะผม Pagani นะผม Huayra R นะครับ ไม่รู้ว่าในชีวิตจริงมันเรียกอย่างนี้ไหมนะ แต่คันที่ผมใช้ประจำนั้นก็คือคันนี้เลยนะผม Huayra R นะครับ นี่คันนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าเข้าโค้งคมมากนะผมในราคาประมาณ 6 ล้านนะครับ ใครที่ขยันฟาร์มนะผม 6 ล้านเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อม ผมบอกได้แค่นี้ ผมขับไอเนี่ยฟาร์ม circuit ใช่ไหมฟาร์มสนาม3 circuit ก็ได้รอบละ55,000ละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้เล่นมาสัปดาห์2สัปดาห์ละถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ตาละ55,000นะครับผมประมาณนั้น ก็เล่น2ตา ก็55,000ก็3นาทีอ่ะผมใช้เวลาสุทธิไม่เกิน3นาทีนะผมจับมาละนะครับ ก็นั่นแหละครับ <laughs> 6 นาทีผมก็ได้ตังค์แล้ว100,000เพราะฉะนั้นก็คูณไปดิครับ10นาทีก็1,000,000พอดี ไม่ดิกูคูณผิดปะวะ ตกเลข <laughs> ช่างมัน ก็ stat ความเร็วนะผม ก็จะอยู่ที่ 386 เนาะ top speed แบบ no nitro นะผม nitro ที่ผมใช้ก็จะเป็น nitro แบบพรีเมียมเนาะคือเติม เพิ่มนะผม เป็นพรีเมียมนะครับ แล้วก็ อัตราเร่งนั้น0ถึง100จะอยู่ที่ 2.9 วินาที แล้วก็การควบคุมนะผม handling นะครับ ก็จะอยู่ที่ 82% ซึ่งจัดว่าสูงเลยนะครับผม จัดว่าคุมง่ายเลยคันนี้เพียงแต่ว่า top speed ทางตรงจะสู้แบบรถพวกลีล่าหรือไลแม็กซีทูหรือโบลิตไม่ได้เลยนะครับผม อย่าไปหาเทียบมันเทียบไม่ได้เลย <laughs> ผมลองกดแล้วไม่ไหวครับผมต้องไปกินมันเอาตอนทางโค้งแทนนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะไป ฟาร์มดูแล้วกันนะว่าที่ผมฟาร์มนั้น circuit ที่บอกนั้นมันเป็นยังไงแล้วขับยังไงนะผมเดี๋ยวผมก็จะ เอาเป็นคลิปอย่างเดียวแล้วกันไม่เอาเสียงพูด ขอทำสมาธิกับการขับหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้ขับมา2สัปดาห์ ผมอาจจะหลุดราคาเอ้ยผมอาจจะหลุด rate 3นาทีไปบ้างนะผมหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องวัดฝีมือกันเอาเอง เพราะฉะนั้นก็ไปครับลุยประเด็นคือรู้ปะ ผมลืมเว้ยว่าต้องมีขั้นต่ำ2คนในการแข่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาตามไอ้แตนแต๋วก่อนโอเคครับคนดูตอนนี้นะครับผมได้ทำการตามไอ้เง่าเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าไอ้แตนแต๋วนั้นแม่งไม่ว่างก็เลยต้องตามไอ้เง่ามาแทนมาไอ้เง่าเข้ามาเลย อ้าวยังอีกยังอีกยังอีก นี่นะผมเป็นไลแม็กนะผมที่ผมกล่าวถึงเนี่ย แต่กูตบแป้งเลย <laughs> นี่คือไลแม็กที่ผมกล่าวถึงนะผมไลแม็ก C2 นะผมคอนเซ็ปต์2นะครับ เป็นรถที่ทางตรงแม่งโคตรแรงแต่เลี้ยวไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่ก็จัดว่าได้อยู่นะถ้าคนคุมเป็นนะ ไปเดี๋ยวผมจะทำการ ฟาร์มให้ดูเลยแล้วกันว่า ผมนั้นขับยังไงนะผม เสียงโทรผมมันโคตรลั่นผมขออนุญาตใช้สมาธิ สักแป๊บแล้วกันนะ
Yeah. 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 Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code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 , yeah. You can't break my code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 , yeah, yeah.
Alright, look at it right back. Old bitches getting knocked off, niggas catching clips like movies. Old bitch tryna pop off, little bitch, you can't fool me. Red rats look like hot sauce, baby, you should wanna come to me. Main bitch in my iPhone, cause these little thoughts in the nudies. Got them tees getting boxed up like a motherfucking pair of Subies. Give me here, bitch, duck, duck. She got purple hair like Uzi. Smuggle shit, tryna double shit. Put the booth bags in the coochie. Suck it, fuck, I ain't fall in love, baby, don't start no rumors.
Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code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 , yeah. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code.
You can't break my code, yeah, so.
Alright. Tee up, tryna re-up on everything cause we need it. Flexing with my best friend cause an ex-man got deleted. Other half, you're my better half. I got hella rap on the sneakers. Hella tracks, I got hella raps. I might fuck around and go leak 'em. Living better, she can get whatever, baby. Put it all on a visa. On the go when I'm getting dough, nigga. Get a slice of the pizza. You ain't shit, you ain't bitch shit, nigga. Stop tryna get a feature. Same niggas on that hate shit, they the same niggas still sleeping.
Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a trouble kid. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code.
โอเค และนี่คือเวลาที่ผมได้นะผม 170.1 นะครับ ก็ อ้าว ไอ้เง่าหายไปไหนอะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเค <laughs> แล้วผมก็ไลแม็กนั้นเป็นรถที่ทางตรงเนี่ยจัดว่าแจ่มเลยนะผม แต่ว่าทางเลี้ยวเนี่ย แพ้คันนี้ราบคาบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า พ้นจากทางโค้งมาไหนปุ๊บ แล้วเข้าสู่ทางตรง รถผมแพ้แบบแพ้เลยอะซึ่งเงินรางวัลที่ผมได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 51,000 เนาะที่แรกผมพูดผิดเป็น 55,000นะผม 55,100 ผมจำผิดเป็น 51,000 <laughs> ขออภัยผม 51,200 นะผมที่ได้ในแต่ละตานะครับ ก็ ถ้า ผมขับรอบนึงก็ใช้เวลาประมาณ180 วิหรือประมาณ 3 นาทีนะผม โดยประมาณเนาะถ้าขับเร็วกว่านี้ก็จะได้เงินเร็วกว่านี้นะครับ ก็นี่เลยผมเป็นหน้าตาของรถที่ จัดว่าเป็นม้ามืดนะผมที่คนไม่ค่อยจะสนใจกัน หรือว่ามันเป็นเพราะว่ารถ track part ก็ไม่รู้ เอ้ยคันนี้ track part แล้ววะ ไม่แน่ใจ ช่างมัน แต่ผมซื้อ track part ไปเพราะว่าเป็นรถบริตเนี่ยผม รถบริตก็เลยต้องซื้อ track part ไอ้คันนี้ track part ไปเงา
คันไหน
ไอ้คันที่กูขับเนี่ย
ไม่
โอเค ตามนั้นนะผมคันนี้ไม่ใช่ track part นะครับ ก็ ฟาร์มกันได้ผม6 นาที ไม่ใช่6 นาที6 ล้าน <laughs> 6 นาที กูมึนเลยเนี่ย6 ล้านนะผม5,900,000ผมหรือว่า6 ล้านนะผมยังไม่รวมของแต่งเด้อของแต่งก็บวกไปประมาณอีก2-3 แสนนะครับ ก็แต่งเต็มพอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็วันนี้ผม thank you to ไอ้เง่ามากที่มึงอุตส่าห์รีบเข้าเกมมาหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดด้วยทำการ spawn Bolide เผื่อมีใครอยากจะเห็นว่า Bolide มันเป็นยังไงแล้วเผื่อคลิปหน้านั้น มีคนดูอยากให้ผมนั้น ใช้ Bolide ฟาร์มให้ดูนะผมว่าผมจะได้เวลาเท่าไหร่นะครับเชดปกติคู่อ่ะ แล้วเจอกันนะผม บ๊ายบาย